รื่องควบคุมอุณหภูมิทั้งความร้อนและความเย็นนะรุ่น stc1000 ตัวนี้ควบคุมได้ทั้งย่าน เย็นและย่านร้อนนะมีแบบ cooling และแบบฮีเตอร์ นะแหล่งจ่าย supply ตรงนี้นะครับมีเซ็นเซอร์ให้นะครับเอาไว้ตรวจสอบอุณหภูมิ นะครับนี่ฮีเตอร์กับ cooling ตัวนี้เป็นสวิตช์นะครับ5กับ6เป็นสวิตช์7กับ8เป็นสวิตช์นะเดี๋ยวเรามาดูการตั้งค่ากันครับ ตั้งค่ากันกดไปที่ S ตัว S ค้าง กดไปที่ตัว S ค้างไว้ เห็นไหมโหมด F1 คือค่าอุณหภูมิที่เราต้องการนั่นเอง F1 แล้วปุ๊บกดค้างไว้นี่คือค่าอุณหภูมินะกด S ค้างไว้กดเลื่อนบนล่าง คือค่าอุณหภูมิ F2 F2 กดเลื่อนลูกศรตรงนี้แล้วกด S ค้างไว้ F2 คือ ค่าบวกลบ จากค่าที่เราตั้งไว้นะฮะอย่างเช่นเราตั้งไว้ที่ 30 นะครับ ถ้าเรา ตั้ง F2 ไว้ที่ 1 มันก็จะทำงานย่าน 30 นะแต่ย่านความร้อนเกิน 31 นะ cooling ก็จะทำงานนะถ้าต่ำกว่า 29 นะก็คือบวกลบ 1 จาก 30 ก็ฮีเตอร์ก็จะทำงานประมาณนี้นะ